โยโย่สระโอโยโย่เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่หอหีบอยู่ไหนหอหีบอยู่ไหน
ยูดีจ้ายูดีจ้า
มามาซบกันเร็วไวมามาซบกันเร็วไว
โอ
โอโหหอหีบอยู่ไหน
ยูดีจ้ายูดีจ้ามามาสมาเร็วไวมามาสมาเร็วไวโอโหโอโห
ให้กลุ่มละหนึ่งแผ่นตอนนี้เรามีกี่กลุ่ม สองกลุ่มให้เขียนคำที่ สะกดด้วยสระโอให้ได้มากที่สุดภายในเวลา สิบ นาที โดยถ้ามีคำไหนซ้ำกันไม่นับ ถ้ากลุ่มนี้มีกลุ่มนี้มีแปลว่าเสมอกันไม่นับคำต้องมีคำที่ ไม่เหมือนกับกลุ่มนี้ ใครได้เยอะที่สุดกลุ่มนั้นชนะ
เพิ่ม ไม่เขียนเพิ่มเลยครูบอก
นะคะอ่ะไหนใครเคยได้ยิน โปรแกรม Paint เคยได้ยินไหมคะไหนใครเคยใช้
มันเป็นตัวมัน
มันเป็นยังไง
เป็นตัวตัวอะไรคะตัวพีหรือ
อ่ะโปรแกรม Paint อ่ะดูเดี๋ยวครูจะเปิดที่จอให้ดู
ตัวพีและตัว
มันเป็นตัวอะไรนะคะ
มันตัวพี
ฮะเป็นตัวอะไรนะเป็นตัวอะไร
ตัวพีหรือเปล่าคะ
เป็นตัว P มีตัว P ได้เหรอคะใช่ไหมคะ อ่ะสัญลักษณ์มันเป็นยังไงลูก
มันเป็นตัวพี
ตัว P เหรอเป็นไฟรู้จักอยู่ใช่ไหม อ่ะคุณครูจะเปิดให้ดูนี่เคยได้ยินดูที่หน้าจอของเรา
ตัวพีค่ะ
นี่อ่ะดูที่หน้าจอของคุณครูก่อนก็ได้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเด็กๆดูที่หน้าจอของคุณครูก่อนก็ได้เดี๋ยวคุณครูจะพาเปิดอ่ะนี่เห็นไหมคะอยู่ที่หน้าจอของคุณครูอยู่ที่หน้าทีวีเห็นไหมคะมันจะเป็นลักษณะยังไงเนี่ยเห็นไหมคะเป็นเหมือนเหมือนจานสีใช่ไหมคะเหมือนจานสีแล้วก็มีพู่กันแล้วก็มีสีอะไรบ้าง
อาตา
บอใบไม้
บอใบไม้มีไหมบอใบไม้มีไหมอ๋อของครูมีอ่ะครูจะพิมพ์ครูก่อนได้แล้ว
เราก็มี
บอใบไม้ เอาอาจารย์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  อะไร ไม่เบิ่งผิดทางเลยผิดทางเลยดูผิดทางดูทางนี้เอออะไร เออตอนเรา ดูอาจารย์ครับอาจารย์ โอ้ยอาจารย์ ไป อ้าว อ่า ครูให้คำตอบ อะไรครับ ปอปลา อ่ามีสาม อ่ะเอามีคนบิงโกแล้วมีคนบิงโกแล้วหยุดก่อนมีคนบิงโกแล้วเอามาดูดิเอามาเช็คดูครับมาเช็คดูมีคนบิงโกแล้ว ปอปลาบอใบไม้ปอปลาบอใบไม้ออ่างดอเด็ก โอเคบิงโกปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ารับรางวัลเลยมารับรางวัล อร่อยขนมอร่อยอร่อยเอาสู้ๆให้เพื่อนหน่อย
อ่าเกมนี้จะเป็นเกมให้นักเรียนเลือกเป็นการเล่นเกมนะ ช่วยกันสะสมว่าทั้งห้องเนี่ยจากการ์ดที่อยู่ในเกมทั้งหมด สามสิบสอง ใบ นี่นะ ให้ช่วยกันตอบ ถ้าตอบผิดก็คือหยุดได้คะแนนแค่นั้นทั้งห้อง แต่ถ้าตอบถูกก็ไปต่อเรื่อยๆคะแนนจะอยู่ข้างบน ฝั่งไหนจะเริ่มก่อนเราให้ผู้หญิงดีกว่าให้ฝั่งนี้เริ่มก่อนอ่ะให้ผู้หญิงเลือกอ่ะอันที่หนึ่งให้เพื่อนเลือกเอาอ่ะตู้นิรภัยนักเรียนคิดว่าหนักหรือเบา
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้เพื่อนดูว่าสิ่งที่นักเรียนเขียนถูกต้องไหม อืม
กระแสวัดได้เท่าไหร่ก็บันทึกผลเลยครับ อ่าอันนี้กี่เซลล์ครับ
สามเซลล์ครับ
อ่าหรือถ่านไฟฉายกี่ก้อนครับ
สามก้อนครับ
กระแสไฟเพิ่มขึ้นไหมครับ
เพิ่มขึ้นครับ
หลอดไฟสว่างเพิ่มขึ้นไหมครับ
สว่างเพิ่มครับ
สวัสดีค่ะร้านไอวันทีน้องดีให้บริการค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอเมนูอาหารคาวและอาหารหวานเมนูอาหารคาวของทางร้านคือ
คือ คือ รู้ไหมคะ มีใครรู้หรอ
หลุนจาง เธอว่าอะไร
อยากรู้ไหมคะเราจะเฉลยนะคะ
อ่าอ่าไหนใครจะดู
ได้ของนี้ค่ะ
อ่าจะตรงกับความคิดไปนะ อ่าคอยดู
วันนี้นะคะอาหาร ร้านอาหารขอเสนอเมนูผัดแตงกวาค่ะ
เออตรงกับที่เรานี่เลย
วัตถุดิบในวันนี้นะคะ มีแตงกวากระเทียมไข่หมูสับและพริกใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะเครื่องปรุงรสดีซอสหอยนางรมและแม็กกี้ค่ะ เมนูอาหารที่จะนำเสนอนะคะคือคือคือ
อ่าลองนึกอีกเธอคิดว่าอะไร
คือ โอนั่นเองค่ะ
โอ้
มีอะไรบ้างคะ มีอะไรไม่ออกอ่ะ วัตถุดิบมีโอริโอและนมสดค่ะขอบคุณค่ะ
แกบถูก
อีกอีกข้างหนึ่งค่ะ
ถูก อาทิตย์ไม่ถูก อ่ะนับพร้อมกัน one
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen,
เท่าไหร่
fifteen.
How much the score สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ไหม ถูก ต่อไปจะเป็นใครกันนะ โอ้ เจ๊เจ๊ เออเจ้าที่เอง อ่ะถือไว้ถือไว้ถือไว้ ไม่ต้องหันไปให้เพื่อนดู ตรงไหนอันนี้ดู เอาคนที่ถือก็ถือดีๆสิไม่ต้องไปบอกกับเพื่อนถือไว้ถือไว้ให้เพื่อนดูดิถือไว้ อยู่ตรงไหนว่าอยู่ตรงไหน ขอแทรกเลยนะ ขอแทรกเข้าไปเลยนะอ่ะอ่านพร้อมกัน เก้าร้อยจุดแปดถูกไหม ถูกไหมคะ โอเคเก่งมาก ต่อไปใครอีกนะ
What time do you get up? Stand up and speak louder. At seven, okay. อ่ะ Otto, what time do you get up? At seven. What time do you get up?
I get up at seven.
Okay.
เป็นความจริงแน่นอนเลยนะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ I am a teacher. I am a teacher. ครูบูมนะคะ เป็นคุณครูจริง
I get up. I get up.
Right or wrong?
Right.
Right, okay, give a big hand.
You go. You go.
ถูกไหมคะ Right or wrong? Right, okay, give a big hand. Good.